สวัสดีครับ วันนี้ภาคใต้ไปหรอยแรงจะพาทุกคนไปรู้จักกับหมู่เกาะลับที่ซ่อนตัวอยู่ในอุทยานแห่งชาติแหลมสน นั่นก็คือหมู่เกาะกำจังหวัดระนอง หมู่เกาะกำถูกขนานนามว่าหมู่เกาะหลงยุค เพราะชาวบ้านเลือกใช้ชีวิตอยู่กับวิถีธรรมชาติ โดยจะประกอบไปด้วยสามเกาะก็คือ เกาะกำตก หรือว่าอ่าวเขาควาย ทำไมเราถึงเรียกว่าอ่าวเขาควายนะหรือครับ ก็ลักษณะของอ่าวเป็นชายหาดที่โค้ง ติดกันเป็นรูปวงกลมตามแนวเหนือใต้ เกาะค้างคาว ชาวบ้านเล่าว่าที่เกาะนี้เคยมีค้างคาวแม่ไก่ อาศัยอยู่นับพันตัว บริเวณหน้าเกาะมีหาดทรายสีขาวละเอียดนุ่ม มาพร้อมกับน้ำทะเลที่ใสมองทะลุเห็นโขดหิน แล้วก็ปะการังที่อยู่ใต้น้ำได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ เกาะญี่ปุ่น เกาะนี้มีประวัติกับญี่ปุ่นแน่ๆเลยนะครับ จึงตั้งชื่อว่าเกาะญี่ปุ่น ฟังกันมาตั้งนานชักอยากจะรู้จักหน้าตาเกาะทั้งสามเกาะแล้วสินะครับ ไปครับไปกัน เริ่มจากเราต้องมาขึ้นเรือที่บริเวณท่าเรือของอุทยานแห่งชาติแหลมสนกันเสียก่อนนะครับ ซึ่งต้องมีค่าธรรมเนียมในการเข้าไปเยี่ยมชมอุทยานแห่งชาติแหลมสนนะครับ คนละ สี่สิบ บาทนะครับสำหรับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับ หลังจากที่จ่ายค่าธรรมเนียมเสร็จนะครับ พร้อมแล้วก็ลุยกันไปเลยครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ใส่เสื้อชูชีพกันด้วยนะครับ เราจะใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบ นาทีจากฝั่งจนไปถึงเกาะที่หนึ่งก็คือเกาะกำตกนะครับ ขณะแล่นเรือนะครับ ก็ชมความงามของน้ำทะเล ธรรมชาติสวยงามมากๆเลยนะครับ ก่อนที่จะถึงเกาะกำตกนะครับ เรือจะพาเราแวะที่ชุมชนแหลมนาวก่อนนะครับ ซึ่งเป็นเกาะเล็กๆ บนเกาะก็จะมีชาวประมงพื้นบ้านอาศัยอยู่นะครับ เมื่อมาถึงก็ต้องถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันก่อนนะครับ ว่าครั้งหนึ่งได้มาเยือนที่ชุมชนแหลมนาว เสร็จแล้วก็เดินทางไปที่เกาะกำตกกันต่อเลยดีกว่าครับ ถึงแล้วนะครับ เกาะกำตกนะครับ เกาะสวยที่ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของจังหวัดระนองเลยทีเดียวนะครับ มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ต่างชาติมาเที่ยวชมเกาะกันอย่างมากมายเลย ที่พลาดไม่ได้นะครับ ก็จุดชมวิวสวยๆนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนภูเขากันนะครับ ซึ่งทางขึ้นก็จะชันเล็กน้อยนะครับ แต่รับรองว่าขึ้นมาแล้วหายเหนื่อยแน่นอนครับ เป็นไงบ้างครับ บรรยากาศด้านบนจุดชมวิวของเกาะกำตกนะครับ ที่นี่รับรองสวยไม่แพ้ทะเลที่ใดในประเทศไทยเลยนะครับ
ผมปีชาสากลชื่อเล่นชื่อบางบ่าวนะครับผมวันนี้ก็พานักท่องเที่ยวมาเที่ยวสามเกาะเกาะแรกที่เราเดินทางมาณจุดนี้นะครับผมก็ชื่อว่าเกาะกำตกนะครับผมเกาะกำตกไฮไลท์สวยนะครับตอน น้ำเต็มขึ้นมาบนแลนด์มาร์คบนนี้นะครับมันจะสวยถ่ายรูปวิวสวยนะครับผม
จากที่เราชื่นชมธรรมชาติความสวยงามของเกาะกำตกไว้นะครับ เราต้องถึงเวลาเดินทางไปยังเกาะที่สองนะครับ ซึ่งจะใช้เวลาเดินทางจากเกาะกำตกไปประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ จุดหมายปลายทางของเราก็คือเกาะญี่ปุ่นนั่นเองครับ ที่เราเรียกชื่อเกาะแห่งนี้ว่าเกาะญี่ปุ่นก็คือตั้งแต่อดีตมีทหารชาวญี่ปุ่นนะครับ ได้มาแวะพักกำลังพลบนเกาะแห่งนี้นะครับ ดังนั้นชาวบ้านแถวบริเวณนี้ก็เลยเรียกเกาะแห่งนี้ว่าเกาะญี่ปุ่นนะครับ ที่เกาะญี่ปุ่นแห่งนี้นะครับ จะมีขนาดพื้นที่เล็กกว่าเกาะกำตกนะครับ และก็ไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่บนเกาะนะครับ
เกาะญี่ปุ่นมีความสวยงาม ตอนเนี่ย ตอนน้ำแห้งเนี่ยครับผมน้ำตอนตอนนี้น้ำลงเกือบจะแห้งแล้ว แต่แต่จะมีสันทรายที่เกาะญี่ปุ่นนะมันจะยื่นออกไป ดูเวลาน้ำแห้งมันจะสวยครับผม เกาะนี้ก็ข้างบนก็มีประวัติศาสตร์ของของของญี่ปุ่นทางอุทยานเขาได้เขียนเป็นเรื่องราวเอาไว้นะครับผม ถ้าทุกคนมาเที่ยวก็สามารถขึ้นไปอ่านดูครับผมแล้วก็บรรยากาศร่มรื่นมากครับผม
เป็นไงบ้างครับ ความงดงามของท้องทะเลของจังหวัดระนอง มาสัมผัสบรรยากาศแล้วไม่อยากจะขึ้นกลับฝั่งเลยนะครับ แต่เรายังเหลืออีกหนึ่งเกาะสวยงามไม่แพ้กันนั่นก็คือ เกาะที่สามเรียกว่าเกาะค้างคาวนะครับ เราจะใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบห้า นาทีจากเกาะญี่ปุ่นนะครับ ถึงแล้วนะครับ เกาะค้างคาว
ของค้างคาวจุดเด่นของเขาที่นี่ก็คือการดำน้ำดูปะการังนะครับ
นอกจากมีน้ำทะเลที่สวยใสแล้ว ก็มีชายหาดที่กว้างขวาง สะอาดสวยงาม เหมาะสมกับการเล่นน้ำทะเลเป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่สำคัญจุดนี้จะเป็นจุดสุดท้ายของทริปการท่องเที่ยวสามเกาะนะครับ ดังนั้นทุกคนจึงปล่อยอารมณ์ ปล่อยเวลาให้กับเกาะนี้อย่างเต็มที่เลยนะครับ หลังจากที่เราดื่มด่ำบรรยากาศชื่นชมความงามของท้องทะเลจังหวัดระนองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถึงคราวที่เราต้องเดินทางกลับขึ้นฝั่งนะครับ ซึ่งจากเกาะค้างคาวจะใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชม เห็นความงดงามสวยงามของท้องทะเลจังหวัดระนองกันแล้วนะครับ ว่าสวยงามไม่แพ้ที่ใดนะครับ ระนองเมืองรองต้องมา
เรารู้สึกมีความสุขใช่ไหม เพราะว่าที่นี่เป็นสวยมากๆ
เกาะกำ
ออก
อ้าว
เขาควาย ดี
ขอเชิญชวนเที่ยวหมู่เกาะกำอุทยานแห่งชาติแหลมสนจังหวัดระนองนะครับผม
สำหรับวันนี้ภาคใต้ไปหรอยแรง ผมและทีมงานขอตัวอำลาไปก่อน สวัสดีครับ
เย็นสบาย